ทางด้านจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปแก่ประชาชน พร้อมให้คำแนะนำในการรักษาสุขภาพในช่วงของอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้นำค่ะ ที่วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานบ้านโคกเลาะ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์หน่อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน และได้มอบชุดยาพระราชทานจำนวน ห้าสิบ ชุด ให้กับผู้นำชุมชนได้แจกจ่ายประชาชน ที่มีฐานะยากจนในพื้นที่จำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน โดยมีนายแพทย์ประถมพงษ์ปรุโปรง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ นำทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ออกให้บริการซอยเหลือประชาชน ในการรักษาป้องกันโรคและส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ โรงพยาบาลหัวตะพาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ได้มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการด้านทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทย แนะนำการส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมโรคติดต่อตามฤดูกาล การตรวจเช็คมะเร็งเต้านมด้วยตนเอง ตลอดจนการชี้แจงข้อมูลข่าวสาร รณรงค์ให้ความรู้ต่างๆแก่ประชาชน เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องมีการรักษาสุขภาพของเจ้าของให้ดี เช่นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ และจะต้องมีการปรุงสุกใหม่ๆ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ หมั่นออกกำลังกาย และก็เฮ็ดจิตใจให้ปลอดโปร่งค่ะ